Warahmatullahi wabarakatuh. อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ได้ยินไหมคะ
สีแดง สีเหลือง เออนี่สีแดง
อ่ะโอเคทีนี้นะคะเนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะบทที่สามค่ะ Unit three
สีเขียว สีแดง
อ่ะ Unit three
สีเหลือง
อ่า Open your book page forty-four อ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า สี่สิบสี่ นะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะนิฟาดิลา อ่าได้ยินนะคะโอเคเปิดหนังสือเรียนหน้า สี่สิบสี่ นะคะอ่าโอเคทีนี้เรามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้อ่าหน้า สี่สิบสี่ Weather and season อ่า Weather and season ก็คืออ่าสภาพอากาศนะคะและฤดูกาล สภาพอากาศและฤดูกาล ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะอ่าได้ยินนะคะโอเคทีนี้เรามาดูเนื้อหาในหน้า สี่สิบห้า ค่ะอ่าเนื้อหาในหน้า สี่สิบห้า โอเคอ่าเปิดแล้วนะคะ listen and say อ่า listen and say ฟังและพูดนะคะ listen and say ฟังและพูดนะคะอ่าทีนี้เรามาดู Bob and Jack live in England. Bob and Jack live in England. อ่าฟังก่อนนะคะอ่าต่อไปประโยคต่อไปอ่าเขาบอกว่า How's the weather outside? How's the weather outside? อ่ะต่อไปประโยคต่อไปนะคะรูปนี้นะคะเด็กผู้ชายคนนี้เขาพูดว่า It's windy and snowy. It's windy and snowy. Let's go out and make snowballs. Let's go out and make snowballs. อ่าต่อไปประโยคต่อไปอ่าประโยคต่อไปเขาบอกว่า It's cold and windy. It's cold and windy. I don't want to play with snow. Let's do a puzzle inside. Okay นะคะทีนี้อ่าเรามาดูนะคะใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเขาบอกว่า Bob and Jack live in England อ่า Bob และ Jack เนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนคะนุฟาดิลาอ่าที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะเขาถามว่า How's the weather outside? อ่า How's the weather outside? อ่าสภาพอากาศข้างนอกเป็นอย่างไรบ้างคะอ่าผู้ชายคนนี้ถามว่า How's the weather outside? สภาพอากาศข้างนอกเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่าต่อไปไง It's windy อากาศเป็นไงคะ
Kita ngaji dah, kita koyak ngaji dah tak tak
It's windy and snowy อ่าอากาศเป็นไงคะ
Tambah lagi tak ada waktu kita buat.
อ่าอ่าหนาวแล้วก็มีลม
Dengan buat berkerik
มีลมพัดแล้วก็หนาวด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ่าลมพัดนะคะ แล้วก็มีอ่าหิมะตกด้วยนะคะ ต่อไป let's go out and make snowball นะคะอ่าต่อไปเขาบอกว่างั้นนะคะ งั้นเราไปออกข้างนอกแล้วก็ทำอะไรคะ snowball รู้จักไหม snowball snow อ่าเล่นอะไรคะ make snowball ก็คือปั้นอ่าปั้นหรือว่าอะไรนะอ่าปั้นเป็นอ่าปั้นเป็นอะไรนะอ่าเป็นอ่าเป็นก้อนนะคะหิมะน่ะนะคะ snowball รู้จักไหมอ่ะ snowball snow ก็อ่ารู้จักนะคะ ต่อไปอ่าประโยคต่อไปเขาบอกว่า it's cold and windy it's cold and windy อ่ะแปลว่าอะไรคะประโยคนี้ It's cold and windy แปลว่าอะไรคะอ่ามันหนาวแล้วก็มีอะไรคะ มันหนาวและมีลมอ่ามีลมพัดด้วยนะคะ I don't want to play with snow อ่า I don't want ฉันไม่ต้องการเล่นอะไรคะอ่าเล่น snow นะคะ Let's do a puzzle inside อ่างั้นเรามาเล่นอะไรคะ ในรูปเขาเล่นอะไรคะ เล่นอะไรเอ่ย อ่าเล่นอะไรคะ อ่าในรูปภาพเขาเล่นอะไรกันคะ Puzzle รู้จักไหม puzzle ตัวต่อหรือว่าจิ๊กซอว์นั่นเองนะคะเออได้ยินไหมคะ อ่าได้ยินนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวที่จะให้นุชฟาดิลาอ่านประโยคนี้ อ่านว่าไงคะประโยคนี้ ประโยคแรกอ่านว่าไงคะอ่า Bob and live in อ่า England ไม่ใช่ English นะคะ England อ่าต่อไปประโยคต่อไป
Hei adik mari.
จ้า
Ca, ca.
How's the weather
Mari, mari, dek.
outside? อ่าต่อไปประโยคต่อไป It's windy. Snow อ่า snowy อ่าต่อไป Let's go out
Ya nasi pakai cepat okey, ya cok agak dia pasal besar.
and make
Pemoyo tu lah.
snowballs.
Pemoyo tu lah. Pemoyo tu lah.
อ่าต่อไปประโยคต่อไปค่ะ
Kali.
It's cold. อ่าต่อไป
No.
Pakik, pakik.
Warm
Kok tu hang pakik.
with โอเค
Saya nak pergi mana, Cak? Aku bok bok.
Let's do
Aku dik, aku bok bok.
a puzzle
Nampak?
inside.
Kat sini.
โอเค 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 ต่อไปทีนี้เรามาดูนะคะ
Abang tak
อ่ะ มาดูนะคะทีนี้ที่จะให้นุชฟาดิลานะคะ เขียนคำศัพท์พร้อมความหมายนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกัน อ่ะ มีคำว่า sunny
Go ni,
อ่า this word is sunny. Next, cloudy, rainy, windy, snowy, hot, warm, cool and cold นะคะ อ่า ให้นุชฟาดิลาเขียนคำศัพท์มีทั้งหมดกี่คำคะ
Tak apa, gini aja. Jangan kita tengok dulu.
อ่ามีทั้งหมดกี่คำเอ่ย
Tak nago.
อ่า มีทั้งหมดเก้าคำนะคะ อ่า ให้นุชฟาดิลานะคะ เขียนใส่ลงในสมุดนะคะ เขียนคำศัพท์พร้อมความ พร้อมความหมายนะคะ พร้อมความหมายนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนขีดเส้นหน้าเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่า โอเค อ่า วันที่นักเรียนสามารถดูจาก อ่า จาก PowerPoint ที่คุณครูได้โชว์ไปได้เลยนะคะ Today is Thursday.
อ่ะเห็นไหมคะ อ่าวันที่นักเรียนเขียนตามนี้เลยนะคะ อ่าต่อไป อ่าเขียนวันที่เสร็จหรือยังคะ
Saya sudah kamu ni. Tak temu. Ha, pai kakak tu itu. Saya sudah hari ni mari.
โอเคเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูนะคะเรามาดูคำศัพท์ที่เราต้องเขียน อ่าสามารถดูจากหนังสือเรียนนะคะหน้า สี่สิบหก ได้นะคะอ่าในหนังสือเรียนก็มีนะคะหน้า สี่สิบหก
Ambil pen mana lagi? Ambil pen tembok.
โอเคนะ วันที่เขียนเสร็จหรือยังคะนุฟาดิลา
Awak apa?
เราได้ยินไหมคะ วันที่เขียนเสร็จหรือยังคะ ฮัลโหลได้ยินไหม
Eh, cok dek, cok. Cok.
อ่าวันที่เขียนเสร็จหรือยังคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาดูอ่าคำศัพท์นะคะ อ่าคำศัพท์คำแรก sunny เขียนเป็นข้อๆเลยนะคะ sunny cloudy rainy windy snowy hot
Ah, ni buat baik hari
warm cool and cold
ni. Ni buat baik ni. Ni buat baik ni ni. Ah, dia dah ni. Boleh cas semua.
อ่ะ sunny หมายถึงอะไรคะ sunny ฮะ
Kita buat baik ni dah.
sunny หมายถึงอะไรคะ sunny
And then uh,
อ่า sunny หมายถึงอะไรเอ่ย
ni buat
ฮะ sunny หมายถึงอะไรคะ
Ah,
sunny หมายถึงอะไรคะ
Icha.
สามารถดูใน dictionary ได้นะคะ sunny หมายถึงอะไรคะนุฟาดิลา
Ni.
Bok-bok tu. Mai tak ni.
หาเจอไหมคะ
Dek, kaki yak tu. Ih, ye.
Sunny
Mai sini.
Sun ดวงอาทิตย์ ถ้า sunny นั่นแดดออกนะคะ อ่า <laughs> มี dictionary ไหม เปิดดูใน dictionary เลยค่ะ
Contoh.
อ่าคำที่สองอ่านว่ายังไงคะ
Lagi.
อ่าคำที่สองอ่านว่ายังไงเอ่ย
Eh? Siapa gigi tak? Eh?
Cloudy
Ha? Siapa gigi tak?
อ่า cloudy อ่าคำแรกเมื่อกี้อ่านว่ายังไงนะ Sunny คำที่สอง
Puncak lagi.
Cloudy อ่าคำที่สาม
Lepas tu nak jawab.
Rainy อ่าคำที่สี่ Windy คำที่ห้า Snow Snowy อ่ะต่อไปคำที่หก
Tak tahu.
จะไปไหน
Hot อ่ะคำที่เจ็ด
Ni kat mana buat baik ni dah. You nak create, you nak back
คำที่เจ็ดอะไรคะ
Muka
คำที่เจ็ด
muka bukan muka orang hantar beg tu you tak usah.
อ่าคำที่เจ็ดอ่านได้ไหม
Bag create. Orang dewasa orang
อ่าคำที่เจ็ด warm
tu ni bag spelling ah. Maknanya identify you nak
warm นะคะ ต่อไปคำอ่าคำที่แปด
Create C dulu. Apa hok tu kena tak thai tu orang lain.
Cool อ่าต่อไป cool อันนี้อ่านว่า cool นะคะ อันนี้อ่านว่าคำสุดท้ายอ่านว่า cold นะคะอ่านนุฟาดีลาเขียนใส่ในสมุดนะคะ โอเค ถ้าเสร็จแล้วนุฟาดีลาก็ส่งใน ไลน์ นะคะ ใน ไลน์ที่ชยะนะคะ
Dah ni weh. Klik ni dah ni.
โอเค ความหมายหาเจอหรือยัง
Aduh, aduh.
อ่า ความหมายของคำแรกหมายถึงอะไรนะ
Oh, ladang dah.
Ya.
Mai sini Syah. Ni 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 ni.
คำแรกค่ะคำแรก sunny ค่ะ
Kita pergi naik cincang nak pergi. Pergi.
อ่าแดด
Eh,
แดดออกนะคะต่อไปคำคำที่สองหมายถึงอะไรคะอ่าต่อไปคำที่สาม
Baik.
อ่าคำที่สี่
Crazy lah.
อ่าคำที่ห้า
Crazy lah.
อ่าต่อไปคำที่หกอ่าคำที่เจ็ดคำที่เจ็ดอะไรคะอบอ่าคำที่แปดอ่าคำที่เก้าอ่าโอเคหมดแล้วทั้งหมดเก้าคำนะคะมีอะไรจะถามไหมคะวันนี้ไม่มีนะคะอย่าลืมนะงานที่ฝากให้ทำวันนี้นะคะเสร็จแล้วอ่าส่งในไลน์นะคะอ่าของก่อนหน้านี้ด้วยนะคะโอเคอ่าถ้าไม่มีอะไรจะถามนะคะทิชยาก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ See you See you again tomorrow.